สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว มาอีกแล้วจ้า อยู่กับช่องสมพร channel มื้อนี้ก็ได้เมนูอั่น ซั่วไก่มานำเสนอเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดกับข้าวสู่เด็กน้อยกินคือเก่า คือเดิมจ้ะ นี่ได้ไก่มาจ้ะสามตอน มีแต่ตอนบักใหญ่ๆเลย ก็เลยคิดว่าสิมาต้มซั่วเนาะ เราก็ค้างหม้อให้มันเดือดๆก่อนเนาะ ค้างหม้อมันเดือดๆเราก็ใส่อั่นข่าตะไคร้ ใส่อั่นบักขามเปียก แล้วก็ใส่สมุนไพรเข้าไปจักหน่อย ต้มเดือดแล้วเราก็เอาอั่นไก่ลงใส่เนาะจ้ะ บ่มีใบบักกูดก็ช่างมันเถาะง่ายๆ มีหยังก็ใส่อันนั้น ง่ายๆเลยจ้า คือเก่าคือเดิมง่ายๆ เฮ็ดแบบง่ายๆสไตล์สมพรคือเก่า ต้มสุกแล้วเราก็มาทำการฉีกแบบนี้ล่ะจ้ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้าเด้อ ล้างแล้วเรียบร้อย แต่อยากสิบอกว่าร้อนร้อนจ้ะ แต่ผู้ใดสิเฮ็ดก็ขอแนะนำให้ตักให้มันเย็นก่อนเด้อ จั่งค่อยอั่นฉีก ฉีกให้มันเป็นชิ้นๆ เป็นตอนเป็นตอนน้อยๆ คำไผคำมันแบบนี้ล่ะ ร้อนหลายต้องใช้ตัวช่วย เอาแนวหนีบมาหนีบเอาละ เราก็ฉีกไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ ฉีกไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิเบิดพู้นล่ะ ฉีกก็ฉีกแบบยากยาก ร้อนก็ร้อน ก็คิดอยากนะจ๊ะเนาะ ไคแหน่กว่าอั่น กว่าต้มอยู่ดอก กินต้มกินผัดมาโดนแล้ว เอาซั่วแบบอันนี้บ้านบ้านเรา อยู่บ้านเราก็ซั่วแบบนี้แหละ ฉีกไปเรื่อยๆเลยจนกว่ามันสิเบิด มันก็ฉีกยากแหน่เนาะ มันร้อน เราฉีกแล้วบัดนี้ ก็เป็นอันว่านี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ฉีกแล้ว ได้หลายบักคักพูนถ้วย เราก็เทใส่น้ำซุปที่เราต้มไว้นั่นล่ะ น้ำต้มไก่ที่เราต้มตอนแรกนั่นล่ะ เทลงใส่ไปเลยจ้ะ เทลงใส่ให้มันเบิด นี่ เทใส่แล้วก็เป็นอันแบบปรุงเครื่องได้บัดนี้ ก็ใส่อั่นพริกผงลงไป แล้วแต่ความชอบมักเผ็ดมักบ่เผ็ด อันนี้ใส่พอดีพอดีบ่ต้องใส่เผ็ดแรงเด็กน้อยกินนำเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ชูรสลงไปเนาะจ้ะ ผงนัวคือเก่าคือเดิมใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ใส่รสดีลงไปจักหน่อย ในระหว่างที่เราต้มนี่เราก็เอาเกลือใส่นำเนาะจ้ะเด้อ นี่เราก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำบักนาวลงไปจ้ะ เฮ็ดคือจั่งเราก้อยเราหยังเลยเนี่ย แต่อันนี้มีน้ำ ซั่วไก่ ใส่น้ำบักนาวให้มันเปรี้ยวๆเนาะ เสร็จแล้วเราก็คนเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ คนให้ส่วนผสมมันละลายก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลองชิมเบิ่งบัดนี้ คนแล้วเราก็ลองชิมเบิ่ง ชิมกันตามใจเจ้าของเลยมักแบบใด เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาอั่นหอมใส่เนาะ ผักหอมเปรย์อยู่หลังบ้านเราคือเก่านั่นล่ะ เด็ดเอาอยู่หลังบ้านเรา ใส่หอมเปรย์ลงไปก็เป็นอันเสร็จสรรพแล้วจ้ะ นี่เสร็จแล้วจ้ะ ซั่วไก่เรา ซั่วแบบบ้านบ้านบ้านนอกเราเนาะ บ้านนอกเรามักซั่วแนวนี้ล่ะ นี่จ้ะ เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยเลยบาดนี้ ร้อนร้อนหอมหอมจ้ะ นี่ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน แซ่บๆนำกันนะจ้าเนาะ จั่งใดก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากกด Subscribe สิได้เป็นกำลังใจให้ช่องสมพร channel คือเก่า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้น้องใหม่นำแหน่ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อย